ย้อนไปเมื่อธันวาคม 2563 ปู่ปาริจิตนาคราชเริ่มก่อสร้างขึ้นในพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หัวเรือใหญ่คือนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรลาโพหรือป้าแตน ปฐมบทแรกเริ่ม พระพลทักท้วง เชื่อว่าลุงพลน่าจะเป็นลูกหลานพญานาค เนื่องจากฝันเห็นลุงพลมาปรากฏตัวพร้อมกับพญานาค จึงได้เรียกให้ลุงพลมาเจอ เพื่ออาบน้ำมนต์และปฏิบัติธรรมโดยครั้งนั้นเจอกับลุงพลครั้งแรก เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ลุงพลมาพร้อมกับป้าแตน พระพลจึงเป็นกุญซือด้านทางธรรมนับตั้งแต่นั้นมา พร้อมทั้งยังบอกด้วยว่าการสร้างพญานาคเป็นการสร้างบารมีให้ดีขึ้น ข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับปู่ฤาษีคัมภีร์ที่สื่อสารผ่านดวงธรรม ว่าการก่อสร้างปู่ปาริจิตนาคราชเป็นการเสริมบารมีชีวิตรุ่งเรืองอีกทั้งยังอ้างว่านิมิตเห็นพื้นที่ใกล้บ้านพักของลุงพล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคปกปักรักษาอยู่ คล้ายดั่งวังพญานาค ประกอบกับลุงพลมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องพญานาคเป็นทุนเดิม ทำให้ลุงพลตัดสินใจสร้างปู่ปาริจิตนาคราช โดยลุงพลเผยความตั้งใจการก่อสร้างพญานาค เพราะอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัด ยังไม่มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวแต่อย่างใด ช่วงธันวาคม 2563 ลุงพลนิมนต์พระราชรัตนโมลีสมยงกตปุญโญ เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร มาประกอบพิธีจุดเทียนชัยเอาฤกษ์เอาชัย ในวันก่อสร้างปู่ปาริจิตนาคราช สำหรับปู่ปาริจิตนาคราชมีลำตัวสูงประมาณ 3 เมตร ส่วนหัวสูงประมาณ 7 เมตร ความยาวประมาณ 44 เมตร การก่อสร้างเดินหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยงบบุญบริจาคแรงศรัทธา เมื่อประมวลดูแล้ว เปิดรับบริจาคตั้งแต่ธันวาคม พ.ศ. 2563 จนถึงเมษายน พ.ศ. 2564 พบมียอดบริจาคสูงถึง 1,300,000 บาท ผ่านไปเพียง1 เดือน กระทั่งปลายเดือนมกราคม 2564 ต้องหยุดการก่อสร้างปู่ปาริจิตนาคราชลง โดยการก่อสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ70%เนื่องจากมีการร้องเรียนการก่อสร้างพญานาคปู่ปาริจิตผิดกฎหมายหลายบท ติดตามเรื่องราวต่อใน EP 2 ลุงพลบารมีไม่ถึง ดวงดิ่งต้องคดีเหตุสร้างพญานาคหรือไม่ ห้ามพลาด